มาเห็นบ่
เซฟวันโก
เราเดี๋ยวว่าข่อยว่าสิไปเบิ่งอันนั้นนะ
ครับ ไป พายางไปแถวๆเลย อ่ะ ยางแต่ละล็อกล็อกแรกไปหอกล็อกล็อกสุดท้าย
เบาๆเบาๆ
ยางแต่ล็อกแรกไปหอดล็อกสุดท้าย
เขาพากันถ่ายนี่ดีกว่านี่เจ้าของ
อืมใส่
นี่เอาล็อกแรกนี่แล้วก็วนมานี่แล้วก็ซิกแซกเอา
โอ้
นี่สิได้ฮู้
โอ้หลายเติบอยู่
แต่ว่าไอ้คนนั้นมันบอกว่าถ้าจองทุกมื้อ
อืม
บ่รู้บ่ได้อยู่ล็อกเก่า
เอา
เปลี่ยนไปเรื่อย
นะเพิ่นเพิ่นว่าบ่
แม่น อีอี เพราะว่าเขาเว้าแล้วเราฟังเขามาแล้วนี่เด้เอาบ่ไม้ละยี่สิบบาททั้งฮูลู
โอ้ อิหยังนี่
ทั้งฮูลูเด้
โอ้
ไม้ละยี่สิบบาทกินบ่อยากบ่
ไม่ยี่สิบบาทบ่โอ้
อยากดีๆ
เข้าท่าเข้าท่าเว้ย
นี่ปล่อยให้ สะดุดล้มเด้
ตัวนี้อย่างนี้ขนมหวาน
เคยเห็นบ่
เชื่อม อ่ามีแต่แนว มีแต่แนวแซ่บๆเท่านั้นตัวนี้
กุ้งอบวุ้นเส้นกินบ่ยี่สิบบาท
กุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐี อืม
มันเต้ไอติมพัด
โอ้
มามันนี่มายางบ่ได้มันอยู่ มันอยู่เฮาอย่างเดียว
ไป
นี่กะละแมกินบ่สามสิบ
มา
เก็บไว้ใส่เงิน เงินเก็บไว้ใส่โอ้
เดี๋ยวไป
ขอใส่น้ำแน่เด้อ
พยางส้มด้วย เฮ้ย จิ้งหรีดจิ้งหรีดเว้ย แมงทอดแมงทอด
กินบ่
บ่
แห้งจ้ะโหเบิ่งเห็ด เห็ดมันดอกบักใหญ่เอามาย่างอยู่
โอ้โห พายางเบิ่ง โอ้หลายเติบเลย
หลายที
แต่ว่ามีมันนั่งโอ้โหมันนั่ง
ล็อกละเท่าไหร่
อกโถงดีเว้ยโอ้มันนั่งแจ๋วเลย
แก้วพุ่นน่ะนั่นเด้ร้านลุงพลที่ข้อยบอก <laughs> ต้องมายามมื้อเว็น
อ๋อ เออแจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยป้าเออเถอะ
สุดยอดบ่อ้อมเลยหม้องนั่งเขาเฮ็ดดี
อ้อมเออมีมันนั่งอ้อมเออสะดวกสบายเนาะอ่านั่งโต๊ะ
เขาเฮ็ดดี นั่งกิน
ยามคืนนี่มีหยังบ่เนี่ย
ฮอดเที่ยงคืนเด้เขาขายฮอดเที่ยงคืน
อ๋อโต๊ะโต๊ะนั่งหรือเปล่าเนี่ย
ห้าโมงแลงฮอดเที่ยง เออนี่เด้
โต๊ะนี่ว่าให้นั่งกินนี่
นั่งนั่งกินไป
โอ้
เขามีเห็นบ่ดีบ่กว้างบ่เข้าซอยสอง
โอ้ อืม กว้างเลยโอ้
แต่ว่ามันจอง มันก็สิเต็มแค่ตรงนี้ตัวนี้เขาก็ขีดอยู่นี่เขาคือบ่ให้ขึ้นมา
ฮะ
เขาอย่าบอกเลี้ยงเขาทุกล็อกอย่าปาก
ยังมั้งเขา อ๋อ
กูสิพายางเอาแต่หัวค่อยว่าสิไปอันนั้น
อ๋อ อ๋อโอ้ย กุ้งอบชีส ไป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 
เอาเขาไปลูกลูกว่า
ฮะ ลืมซื้อข้าวเหนียว
เอาข้าวเจ้าข่อยคือให้ไปยี่สิบบาทอยู่คือบ่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อข้าวลืม
ลูกกินเล่นบ่บัดนี้
บ่ฮู้กันกินเล่นแล้วมั้งฮะ
ลูกกินเล่นบ่
ของสี
แล้วไป อยากกินบ่
ไปย่างบึงนะครับเด้อ
ผู้หญิงเขาว่าให้ตั้งห้าโมงแลงฮอดเที่ยงคืน
เอาเข้ามาตั้งก้นแล้วเออ
เขาก็เออ
เดินทุกล็อก ที่มีตลาด
เอาบ่กินบ่
เดิน ย่างเบิ่งก่อนย่างเบิ่ง อ๋อ โซนขับรถภูแล
ไม่ได้ไม่รู้เลยแม่
อือฮึ ขนมครกใบเตย โอ้โฮ อันนี้โรตี โรตี
อยากกินบ่ เอาบ่ เอาบ่
อืม อืม
โยโย
เอ๊ะ
อันนี้เพิ่นห่ออิหยัง
จัก
มันอ๋อ
อิหยัง
เพิ่นเฮ็ดคำเออเพิ่นเฮ็ดคำละเท่าใดเดี๋ยวเบิ่ง
นากุ้ง กุ้งดอง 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 ห้าสิบเก้าบาท
เบิ่งก่อนคำเท่าใดคำละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทมั้ง อืม
มันเป็นอันนั้นซูชิที่เป็นแป้งๆ
อืม
กินน้ำแตงโมปั่นบ่
อืม อืม
น้ำแตงโมปั่นเดียว
โอ้ โอ้โฮ กุ้งกุ้งกุ้ง
ข้อยอยากกิน กุ้งเพิ่นเฮ็ดลวกงามเดะสามสิบบาทเองเอาบ่
กุ้งเต้น เออ แล้วแต่เธอแหล้ว อยากกินหยังกิน เราย่างเบิ่ง โอ้โฮ
อันนี้ก็ยำกุ้งขาวคือกันสามสิบบาทเอง
คนหลาย บรรยากาศครับ ซื้อกับข้าวเซฟวันโกแล้วก็มานั่ง นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้เด้อ บัดนี้นั่งเก้าอี้
เอาแต่ทาไข่
เออ
เอาเนยกรอบบ่ เอาทักค่ะ เอาสิบอัน นึกว่าสิบแถมหนึ่งบ่มีบ่แม่น บัดเฮาถามว่ากินบ่ลูกบ่กินถ้าเบิ่งซื้อไปเด้อนั่งปั๊บเด้ก่อนหมู่เด้บักแสบมึง กินบ่ลูกบ่กินบ่กินแม่เออ
บ่กินนะเออบ่กินดอก
เวลาเฮาซื้อไปปุ๊บวางไว้นี่มองหน้าปั๊บนั่งแป๊ะหนูจะกินทันแหล้วบัดนี้
อืม เดินจนปวดน่อง อืม ได้ทักไข่ <laughs> เดินจนปวดน่องได้ทักไข่ มีจักซอยย่างจนหมด เออมีจักซอยโอ้ เออเป็นคนมัน โอ้โฮกุ้งโอ้โฮกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งน้อยห้าสิบบาทบ่
แล้วแต่เธอเธอจะเอาก็เอา
เอาเนาะ
เอาก็เอา
น้อยก็ถามจะคำหนึ่ง ปลาใส่เงินเอาไป เอาห้าสิบบาท จ้าเอาถุงหนึ่งหนึ่งถุงจ้า เอาถุงหนึ่ง หนึ่งถุงจ้า
ย่างจั่งโดนได้สามอย่างได้สองอย่าง
กุ้งกุ้ง
ย่างจนน่องน่องปวด
เอออย่าพูดเยอะ
<laughs>
<laughs> เดินดูเขาเรียกว่าดู
โอ้มันเดินดูอีหลีเนาะโพด ซื้อสองอย่าง ตาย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 ชีวิต นี่นะครับโอ้โฮ พาย่างเบิ่งครับ
ต้องบ่เอาบ่เอาบ่เอาไปกินบ่
แล้วแต่เอาก็เอา โอ้
มันอยู่ใต้รถมันสิบ่ฮ้อนบ่
ผู้ใดเป็นเจ้าของตลาดคือบ่จัดจักหลายหลายแถวแหน่ย่างให้น่องปวดไปเลย
หาก่อนหาก่อน
เออ
บานาน่า
เออ
บอกว่าเท่าใดวะ กล่องละสี่สิบบาท
อิหยัง
ไม่ใช่
เออกุ้ยช่าย
มันเฮ็ดใหม่เด้แต่งใหม่
เออโอ้ย ปวดขาแล้วแม่แม่บ้านพาย่างปวดขาปวดแข้งเบิดเลย นี่ก็ย่างแค่ ครึ่ง ครึ่งตลาด เอ้ยเหงื่อยางตายออกเบิดเลยคนนั่งเขาพากันนั่ง อันนี้เล่นย่างทีเดียวจบ มีมีสิบล็อกก็ย่างสิบล็อก เอ้ย นำหยัง เออ นี่มีน้อยล็อกซื่อๆ ถ้าไปเซฟวันโก
แม่มึงเห็นบ่หั่นเพิ่นเฮ็ดอะโวคาโด
เออ เออ
อะโวคาโดกับส้มเดี๋ยวมาหั่นนะเพราะว่าสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เออ เออ เออ
บ่เฮ็ดได้เด้พี่ส้ม
เออ อืม เออถ้าไปเซฟเซฟวันเซฟวันอยู่โคราชนี่คือจะย่างหลายกว่านี้อยู่เดี๋ยววันหน้าจอดให้ย่าง เดี๋ยวจอดให้ย่างให้หนำใจเลย
เบาๆอย่าเว้าแรงอยากอายคนนี่เด้หมู่มึง
วันนี้ไม่ขายของอยู่ใช่ไหม
ร้อนไหมเนี่ย
ร้อนค่ะ
แล้วมาทำไมมาสายจังเลย
อุ้ยหนูตั้งร้านค้า
เออมาไวๆดิ
อ้าวฝนมันตก
เออไปขายไป ครับพายางนะครับนี่พายางตลาด เดินไปเดินมาก็บ่หยุดขี่ไก่
ไก่ให้ลูก
เออไก่ให้ลูกเอ้า
ฮ้อน
ล็อก เออ ส่วน โอ้ย
อันนี้สี่อัน เอาซอสเกาหลี
ลุยต่อลุยต่อ ได้ไก่แล้วลุยต่อ
คนขายเสื้อผ้าไปไหนวะ
ได้ไก่แล้วลุยต่อ อุ้ยนี่ นี่เข้าท่า
เงาะเด้ น้ำเงาะเด้นี่คือเงาะนี่คือลำไยเป็นปะ
เออ เออเป็นตาอยู่เว้ย
มีใครไป
ตาอยู่เป็นตาอยู่เลย
แล้วมีน้ำส้มอุ้ยอันนี้เป็นตะกิน
เออ โอ้ บรรยากาศครับ บรรยากาศบรรยากาศ
แค่นั้นเองเด้
บาท
สนใจบ่ถ้าสนใจก็ต่อคิว
สนใจบ่ไหวดอกคนต่อคิวยาวโอ้ เซฟวันโกศรีสมานนะครับ วันนี้มาเดินแล้ว